กล้องที่อยู่ในมือผมนี่นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกล้องที่ฮอตที่สุดตัวหนึ่งณตอนนี้นะครับ เป็นกล้องที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะลองเล่น อยากจะลองสัมผัสตัวจริงกันนะครับ มันคือกล้องใหม่จาก Fujifilm รุ่น X-T2 นะครับ เป็นรุ่นที่ Fuji พัฒนาขึ้นมาจาก X-T1 นะครับ แต่ความเปลี่ยนแปลงจะมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงได้อ่านจากสเปค ในเว็บไซต์บ้างแล้ว บางคนก็ได้ลองดูจาก Review มาบ้างแล้วนะครับ ลองมาดูกันทีละจุดเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของ body เนี่ย เท่าที่ดูนะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนักนะครับ ในส่วนของขนาดของตัวกล้องเนี่ยใหญ่กว่า X-T1 นิดนึง ความกว้างของตัวกล้องมากกว่านิดนึง แต่พอมาจับจริงๆไม่รู้สึกอะไรนะครับ ด้านบน layout ด้านบนเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเป็นตั้งแต่การวางแป้นปรับความเร็วชัตเตอร์ แป้นปรับชดเชยแสง แป้นปรับความไวแสง ทุกอย่างยังอยู่ใน position เดิม แต่สิ่งที่ดีขึ้นก็คือแต่ละแป้นเนี่ยฟูจิเขายกให้มันสูงขึ้นนะครับจากรุ่น X-T1 เพื่อให้การปรับเนี่ยของนิ้วเนี่ย ทำได้ถนัดขึ้น ตัวเดิมเนี่ยตัวฐานมันจะเตี้ยกว่านี้นะครับ ตัวนี้จับได้ดีกว่าเดิม แล้วก็ถนัดกว่าเดิม แล้วที่ผมชอบมากๆก็คือตัวอย่างแป้นตัวนี้เป็นแป้นปรับ ISO นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับได้ฟรีเลยนะครับ ตั้งแต่ ISO ต่ำสุดไปถึงสูงสุด รวมทั้ง ISO Auto ถ้าคุณอยากจะล็อกกันการเลื่อน คุณก็แค่กดปุ่มตัวนี้ล็อกไป มันก็จะ เป็นการล็อกสวิตช์ละ พอปลดขึ้นมาก็จะปรับได้ ทำให้การปรับ เร็วขึ้นนะครับ ความเร็วชัตเตอร์ก็เช่นกันนะครับ การปรับเนี่ยคุณสามารถปรับได้ฟรีเลยนะครับ รอบ 360 องศานะครับ จะไปอยู่ที่ตำแหน่ง T ก็ได้ B ก็ได้นะครับ หรือการปรับความเร็วชัตเตอร์ แบบแต่ละ step 1 stop อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการจะล็อก คุณก็กดปุ่มนี้ลงไปเท่านั้นเอง มันก็จะล็อกแป้นกันการเลื่อน นะครับของชัตเตอร์นะครับชดเชยแสงเนี่ยก็ปรับได้ค่อนข้างจะสะดวกดีทีเดียวนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็มีช่อง ใส่สายลั่นชัตเตอร์แบบกลไกเช่นเดิมนะครับ แป้นควบคุมเนี่ยก็มีด้านหน้า 1 ตัว ด้านหลัง 1 ตัวนะครับ เช่นเดิมนะครับ สามารถกดคลิกได้นะครับ กดคลิกได้เพื่อปรับฟีเจอร์เพิ่มเติมได้ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในด้านหลังก็คือมี ตัวนี้ครับ เป็นจอยสติ๊กเหมือน X Pro 2 ครับ พอเราคลิกลงไปนะครับ มันก็จะโชว์ตำแหน่งกรอบโฟกัสที่ใช้งานอยู่ แล้วก็โชว์จุดโฟกัสทั้งหมดที่มี เราก็สามารถ shift เลื่อนได้ นะครับ ไม่ต้องมากดปุ่ม AF แล้วก็ shift ซ้าย shift ขวาเหมือนเดิมแล้วครับ เร็วขึ้นเยอะครับ เร็วขึ้นเยอะมากนะครับ ด้านบนก็ยังเป็นปุ่ม Q Menu เพื่อเรียกฟีเจอร์ที่สำคัญสำคัญมาใช้งานนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่จะแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือมันมีฟีเจอร์ต่างๆ การความเร็วในการ ถ่ายภาพต่อเนื่อง ความเร็วในการโฟกัส ความเร็วในการ run ภาพใน EVF เนี่ย มันจะแปรผันไปตามตัว grip ที่ใส่ด้วย เพราะฉะนั้น คนที่อยากจะได้ประสิทธิภาพเต็มที่จาก X-T2 เนี่ยก็สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องซื้อ grip ไว้ใช้งานด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ใส่ grip เลยเนี่ยความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องของ X-T2 เนี่ยจะอยู่ที่ 8 ภาพต่อวินาที แต่ถ้าคุณใส่ grip เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่ Boost Mode นะครับ คุณก็จะสามารถเพิ่มความเร็วในการถ่ายต่อเนื่องด้วยชัตเตอร์แบบกลไกนะครับ ไปได้ถึง 11 ภาพต่อวินาที และถ้าเกิดว่าใช้ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์คุณก็สามารถ run ได้ถึง 14 เฟรมต่อวินาที เร็วพอๆกับกล้อง DSLR ระดับโปรเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนิดนึงนะครับ ที่ความเร็ว 11 ภาพต่อวินาทีนะครับ ก็จะเห็นว่า มันเร็วมากเมื่อเทียบกับ X-T1 นะครับ ความเร็วในการเปิดเครื่อง เปิดสวิตช์มาแล้วก็พร้อมถ่ายเนี่ยก็เร็วมาก เร็วขึ้นจากเดิมมาก time lag ของชัตเตอร์เนี่ยก็น้อยลง ความเร็วในการแสดงภาพในช่องมอง EVF เนี่ยก็เร็วขึ้นจากเดิมนะครับ 100 เฟรมต่อวินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณแพนกล้องไปมาอย่างนี้นะครับ ภาพมันจะ smooth ไม่กระตุกกระตุกตุกเป็นจังหวะ มันจะติดตามภาพได้ง่ายกว่าต่อเนื่องกว่า ในการจับถือควบคุมเนี่ยผมค่อนข้างจะ happy มาก ไม่ว่าจะมี grip หรือไม่มี grip นะครับ ถ้าไม่มี grip เนี่ยสันของตัวกล้องด้านนี้ครับ มันก็จะทำให้การ control เนี่ยทำได้ดี แต่พอติด grip เข้าไปมันก็จะนูนขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง มันก็จะทำให้การจับถือเนี่ยดีขึ้น ในส่วนของ จอนะครับ ก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจากเดิมนะครับ เดิมเนี่ยมันก็จะ flip ขึ้นลงได้แค่นี้ใช่ไหมครับ ขึ้นลงได้อย่างนี้ แต่ตัวเนี้ย เขาออกแบบให้สามารถ พับจอมาด้านนี้ได้ เอาไว้ใช้ประโยชน์อะไร ก็คือเอาไว้ใช้เมื่อคุณถ่ายภาพ แนวตั้ง มุมสูงหรือมุมต่ำนะครับ ถ้ามุมสูงก็ มองด้านนี้ ถ้ามุมต่ำก็ flip ขึ้นมาแล้วก็มองจากมุมนี้ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมุมต่ำมองภาพเนี่ยทำได้สะดวกขึ้น ในส่วนของการใช้งานทั่วๆไปแล้วผมไปลองนะครับ วันนั้นได้ไปลองในงานเปิดตัวของกล้อง รุ่นนี้ที่ไทยเวกพาร์คซึ่งเป็นการถ่ายภาพ wakeboard นะครับ ตอนนั้นเนี่ยได้ลองกับเลนส์ตัวนี้นะครับ คือเลนส์100-400 เป็นเลนส์ตัวใหม่ของ Fujifilm นะครับ เป็นเลนส์รุ่นนี้เลยนะครับ ติดกับ body X-T2 นะครับ ประสิทธิภาพในการโฟกัสเนี่ยขอแยกเป็น 2 ส่วนแล้วกันนะครับ ส่วนที่เป็นแบบ Single AF AFS เนี่ย หายห่วงอยู่แล้วนะครับ ด้วยการใช้ระบบ Phase Detection ที่มีจำนวนจุดเนี่ยเยอะมาก ร่วมกับระบบ Contrast AF เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้โฟกัสแบบ Single เนี่ยทำได้แม่นยำมากนะครับทำได้แม่นยำมาก แล้วยังมีถ้าคนที่ชอบถ่าย Portrait ก็ยังมีระบบ Eye AF ที่จะโฟกัสที่ตาของตัวแบบได้นะครับ ส่วนในการระบบ tracking เนี่ยน่าจะเป็นไฮไลท์ของกล้องรุ่นนี้มากกว่านะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยคนอาจจะ ติฟูจินะครับว่า ระบบโฟกัสต่อเนื่องเนี่ยยังถ่ายภาพ action ไม่ได้นะครับโฟกัสยังไม่เร็วพอบ้าง หรือว่าการย้ายจุดโฟกัสเนี่ยลำบากยากมาก ตอนนี้ทุกอย่างมันมาอยู่ในจุดที่ผมคิดว่ามันใกล้เคียงกับกล้อง DSLR ระดับโปรเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าระดับ Advanced หรือระดับ Entry Level นะครับ มันขึ้นมาเทียบเคียงกับ DSLR ระดับโปรใกล้เคียงนะครับ ยังอาจจะไม่เท่ากับกล้องโปรของ DSLR แต่ว่าใกล้เคียงมาก ๆ แล้วหนึ่งก็คือในการใช้ระบบ Auto Focus Tracking ตั้งระบบ AFC เนี่ยได้หลายรูปแบบ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่มีให้ตั้งแบบนี้นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยเราก็สามารถสมมุติว่าผมเปลี่ยนโหมดโฟกัสจากตรงนี้ครับมาเป็น Continue เพื่อให้กล้องเนี่ยใช้ระบบโฟกัสเป็นต่อเนื่องติดตามวัตถุ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้ามาที่เมนูตัวนี้นะครับ เมนูก็มาที่ระบบ AF นะครับ ลงมาที่ AFC Custom Setting นะครับ ว่าจะให้มันมีรูปแบบการทำงาน ให้มีcharacter การทำงานเนี่ยให้เหมาะกับภาพลักษณะไหนนะครับ ซึ่งกล้องก็จะมี preset มาให้ทั้งหมด 5 รูปแบบ ตัวเซตตัวที่ 1 ก็คือ Multi Purpose สำหรับใช้การถ่ายภาพ action ทั่วๆไปนะครับ คนกำลังวิ่งวิ่งแข่ง เป็นจักรยาน หรือเป็นรถยนต์ เป็นเด็กกำลังวิ่ง ก็ใช้ที่ Multi Purpose ได้นะครับ เป็นเซต2นะครับ มันก็จะบอกว่า ignore นะครับ continue to track subject นะครับ มันจะทำให้กล้องเนี่ยไม่ไป track เข้าไปหาวัตถุใหม่เนี่ยเร็วเกินนะครับ subject เคลื่อนที่ปุ๊บมีเคลื่อนวัตถุอย่างอื่นเคลื่อนที่มาบัง แล้วมันไป track วัตถุใหม่ จะทำให้ subject เดิมเนี่ยหลุดโฟกัสไป ตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมาะกับแบบนั้น ก็เลือกให้ตามสถานการณ์ที่คุณใช้นะครับ อย่าง 3 เซต3เนี่ยก็คือเหมาะสำหรับการถ่ายที่ต้องมีการเคลื่อนที่แบบเปลี่ยนทิศทางบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เช่นการถ่ายภาพรถแข่ง แล้วก็4เนี่ยก็คือสำหรับการเคลื่อนที่หรือการถ่ายภาพอย่างที่ฉับพลันนะครับ วัตถุเปลี่ยนทิศทางฉับพลันเคลื่อนที่ฉับพลันเนี่ยก็ให้เซตที่ตัวนี้เพราะว่ามันจะตอบสนองฉับไว แบบที่5เนี่ยก็อย่างเหมาะสำหรับการถ่ายภาพกีฬาอย่างเช่นเทนนิสนะครับ การถ่ายภาพเคลื่อนไหวที่เป็น move ไป move มาเคลื่อนที่แบบมีทิศทางไม่แน่นอนนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเป็นตัวที่ 6 เป็นตัว custom ให้เราเซตเองนะครับ ซึ่งจะเป็นช่อง custom นะครับ คุณก็คลิกขวาเนี่ยครับ แล้วก็มาเลือก อยากจะใช้ Speed Tracking ให้มันเร็วเต็มที่เลย เร็วมาหน่อย ปานกลางหรือช้าหน่อยนะครับ จะให้มันล็อกที่วัตถุนานหน่อยก็มาทางด้านนี้ จะให้มันล็อกที่วัตถุใหม่ทันที ก็ปรับโฟกัสที่วัตถุใหม่ทันทีก็ปรับมาด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตอบโอเคไป ถัดลงมาก็จะเป็น Speed Tracking ก็คือถ้าวัตถุมีการเคลื่อนที่ที่มีทิศทางแน่นอนปรับมาด้านนี้ ถ้าเกิดว่าไม่แน่อาจจะแน่นอนบ้างไม่แน่นอนบ้างก็ไว้ที่นี่ ถ้า subject เปลี่ยนทิศทางอยู่ตลอดไปที่ตำแหน่ง 2 นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นตัวเลือกพื้นที่การโฟกัสว่าจะเน้นกลางภาพ เน้นด้านหน้า หรือให้กล้องมาเลือกเอง ถ้าถามผมนะครับ ถ้าส่วนใหญ่แล้วผมจะเซตไว้ที่auto ให้กล้องมาเลือกให้เถอะนะครับพอเราไม่รู้เลยว่าเวลาเรา pan กล้องเนี่ยบางทีเนี่ยเรา pan ไม่ได้ เราตามภาพไม่ได้ต่อเนื่องบางทีภาพก็ไปอยู่กลางมั่งอยู่ซ้ายมั่งอยู่ขวามั่งนะครับ ปล่อยให้กล้องมันจัดการที่ auto ดีกว่า นะครับ อันนี้คือ โหมดโฟกัสที่เป็น AFC setting ซึ่งมีใน X-T2 เท่านั้นนะครับ ในการใช้ระบบ tracking นะครับ ผมก็นอกจากจะลองด้วยวิธีโฟกัสติดตามวัตถุมาตั้งแต่เริ่มแล้วเนี่ย ก็จะลองอีกแบบหนึ่งก็คือ ยกกล้องขึ้นเล็งทันทีเลยนะครับ แล้วก็พอเจอ subject ก็ยิงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องจะไม่มีเวลาในการ track ตาม subject มาก่อน เพื่ออยากจะดูว่าภาพจะชัดในเฟรมที่เท่าไหร่ นะครับ ซึ่งกล้องโปรของ DSLR เนี่ยเท่าที่ลองดูเนี่ยมันทำได้ในเฟรมที่ 2 หมายความว่าถ้า subject เคลื่อนที่มาปุ๊บคุณยกกล้องขึ้นมาแล้วยิงเลยนะเฟรมแรกเบลอแต่เฟรมที่2เนี่ย ชัดละ 3 4 5 6เนี่ยจะ track ตามได้ตลอด ส่วนกล้อง mirrorless ไม่เคยมีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เฟรมที่ 4 เฟรมที่5เนี่ยถึงจะเริ่ม track เข้า แต่กับ X-T2 เนี่ยผมลองนะครับด้วยสถานการณ์เดียวกันเนี่ยกับ subject ที่คล้ายๆกันนะครับ พบว่ามันชัดในเฟรมที่ 3 นะครับ ก็คือยกขึ้นมายิงปุ๊บเนี่ย ช็อตแรกเบลอช็อตที่ 2 เบลอแต่ว่า track จนเกือบจะถึงจุดโฟกัสอยู่แล้ว เบลอนิดนึง พอ 3 4 5 6 7 8 9 10 track เข้าตลอด พอมันเข้าแล้วมันก็จะตามได้ตลอดนะครับ ถ้าเรายังรักษากรุ๊ปในการโฟกัสเนี่ยให้ตรงกับ subject ของเราเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลย กล้องมัน track ตาม subject ได้ อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่า subject จะเปลี่ยนทิศทางนะครับ ซ้ายบ้างขวาบ้าง แล้วก็ไปบ้างเปลี่ยนทิศทางบ้าง กล้องก็ยังรักษาโฟกัสให้อยู่ในจุดได้ตลอด แต่นั่นคือคุณต้องตั้ง sensitivity ของการ tracking ให้ดี ตั้งความเร็วในการ tracking ให้ดีก่อนนะครับ การตั้งผิดพลาดเนี่ย บางทีมันจะทำให้ภาพเนี่ยเสียได้ง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะการใช้ร่วมกับเลนส์ตัวนี้ครับ100 400เนี่ยครับ การ track เนี่ยทำได้ เร็วแล้วก็แม่นยำมาก ในส่วนของ Quality ของภาพนะครับ เซนเซอร์ของมันเป็นตัวเดียวกับที่ใช้ใน X Pro 2 นะครับ เป็นเซนเซอร์ 24.3 ล้านพิกเซลนะครับ ถ้าเทียบกับ format APS-C ด้วยกันเนี่ยก็คิดว่าไม่เป็นรองใครนะครับ ทั้งเรื่องความคมชัดรายละเอียดของภาพ การจัดการเกี่ยวกับเรื่อง noise เท่าที่ผมลองนะครับ เทียบกับ X Pro 2 ที่ผมใช้อยู่ก็เหมือนกัน Quality ไม่แตกต่างกัน เพราะว่าเซนเซอร์ตัวนี้มันเป็นเซนเซอร์ X Trans CMOS T ที่ไม่มี low pass filter ด้วยนะครับทำให้มันถ่ายทอดรายละเอียดได้ดีมาก ส่วนในเรื่อง noise เนี่ยเท่าที่ลองใช้งานก็ ที่ ISO 3002 ผม ยอมรับได้เลยนะครับ 6,400 ก็เริ่มมี noise อยู่พอสมควร แต่ก็ยังให้detail ในระดับใช้ได้ ต้องไป 12,800 นะครับ ถึงจะเริ่ม คุณภาพถึงจะ drop ลงไปอย่างชัดเจน จนรู้สึกว่า เอ๊ะ ก็ถ้าการใช้งานที่หวังผลเนี่ยก็ควรจะอยู่ที่ประมาณสัก 6,400 นะครับ แต่base ISO ที่เราใช้งานเป็นประจำ 400 800 1,600 เนี่ย เชื่อใจได้เลยว่า Quality ดีมากนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงจนไม่น่าเชื่อนะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ในการบันทึกวิดีโอ ใน X-T2 เนี่ย คุณภาพของวิดีโอก้าวเข้ามาสู่ระดับ 4K แล้ว เป็น 4K ที่ High Quality ด้วย เพราะว่าในการ bitrate ในการส่งข้อมูลเนี่ยถึง 100 เมกะบิต per sec นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนข้อมูลที่ส่งมหาศาลขนาดนี้เราก็มั่นใจได้ว่า รายละเอียดของภาพเนี่ยน่าจะสูงตามไปด้วย นอกจากนั้นเนี่ยในช่องที่เป็น output ที่เป็น HDMI นะครับ สามารถต่อกับอุปกรณ์บันทึกภายนอกได้ แบบไร้การบีบอัด 422 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของภาพเนี่ยจึง สูงมากนะครับ ในส่วนการ control ก็ feature ในการปรับอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนักนะครับ แต่ก็ดีกว่าเดิมเยอะ แล้วก็ กับกล้องตัวที่ผมได้มาเนี่ยยังไม่ใช่กล้องตัวที่เป็นตัวขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟีเจอร์ที่ขาดไปณตอนนี้ก็คือ F-Log ที่สามารถขยาย Dynamic Range เก็บ detail ในส่วนไฮไลท์กับ Shadow เนี่ยได้ดีขึ้น ช่วงการเก็บแสงมันกว้างขึ้น การไป post processing ที่หลังเนี่ยมันก็จะทำได้สะดวกขึ้น แล้วก็หวังผลในเรื่อง detail ได้มากขึ้นนะครับ การบันทึกระบบ Auto Focus นะครับ smooth นุ่มนวลขึ้นอย่างรู้สึกได้นะครับ ช่องใส่การ์ดเนี่ยมี 2 ช่องแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น SD 2 ช่องเหมือนกับ X Pro 2 นะครับ ในส่วนของตัวกล้องนะครับ โครงสร้างของตัวกล้องก็แข็งแกร่งเหมือนเดิมแหละครับ body เป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับ ปุ่มปรับต่างๆ แข็งแรงแน่นหนานะครับ แล้วก็ปรับได้ smooth ดีแทบทุกอย่าง ตัวกล้องซีลการป้องกันฝุ่น แล้วก็ป้องกันละอองน้ำเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ท่ามกลางที่ฝนตกได้เลยนะครับ แต่ต้องดูเลนส์ด้วยนะครับว่าเลนส์มันซีลหรือเปล่านะครับ เลนส์ต้องเป็นรหัส WR อย่างเช่นตัวนี้เท่านั้นนะครับ คุณก็สามารถยืนถ่าย กลางฝนได้เลย โดยไม่ต้องห่วงว่ากล้องจะพังหรือเลนส์จะพังนะครับ ในส่วนนี้ก็คือมันก็ทำมาเพื่อ support มืออาชีพที่ต้องใช้งานในทุกสภาวะนะครับ ไม่ว่าแดดร้อนฝุ่นเยอะฝนตกก็ต้องถ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็รองรับการใช้งานของมืออาชีพได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟูจิก็แสดงให้เห็นว่าเขา พัฒนาขึ้นไปอีกจุดหนึ่งละนะครับ มันไม่ใช่แค่กล้อง mirrorless ที่มีหน้าตาเรโทรนะครับ แต่มันคือกล้องที่ performance ขึ้นไปใกล้เคียงกล้องระดับมืออาชีพมากๆนะครับ เป็นกล้องที่ตอบสนองการใช้งานได้ทุกรูปแบบการใช้งานนะครับ เพราะว่าความละเอียด 24 ล้านพิกเซลเนี่ยมันเพียงพอสำหรับ มืออาชีพละที่ต้องการ resolution สูงนะครับ แล้วก็มันยังเพียงพอสำหรับ มือสมัครเล่นที่ว่า ใช้งานทั่วๆไปก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ในส่วนของผมแล้วก็ค่อนข้างประทับใจมากครับผม